ศาสนาเฉพาะมุสลิมครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ อยากจะมาเยี่ยมชม อยากจะมาชิม อยากจะมาซื้อของนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่อยากจะมาออกร้านก็ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้อาจพื้นที่อาจจะแออัดนิดนึงแต่ว่าเราก็จะมีบางร้านที่เขาลงแล้วเขาไม่พร้อมเขาอาจจะสละเราก็จะมีร้านใหม่ก็จะเข้ามาแทนได้นะครับ ซึ่งเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็อยากจะให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนช่วยสังคมนะครับ มีส่วนช่วยชุมชนนะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อยากจะให้เกิดความสงบสุขนะครับ อยากให้เกิดความปรองดองความสามัคคีกันในชุมชนนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คนมาเดินชมตลาดนัดมินิมอลตักวากันค่ะ ตลาดนัดของเรานะคะตั้งอยู่ที่โรงเรียนจิตภักดีค่ะ การมาก็ไม่ยากเลยนะคะแค่ปัก จี พี เอส ไป search ว่าโรงเรียนจิตภักดีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะใกล้ๆวัดเกตการามเองนะคะทุกคนอยากรู้แล้วสิว่าในตลาดนัดของเรามีร้านอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะทุกอย่างเป็นฮาลาลหมดเลยนะคะไส้อั่วน้ำพริกแกงฮังเลนะคะกะทิสูตรเด็ดเลยนะคะลาบนี่ต้องร้านนี้เท่านั้นเลยค่ะทุกคนนี่ของที่ค่ะ